สวัสดีครับทุกคน หากเราจะซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สักอย่างหนึ่งครับ เราจะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักใช่ไหม เคยสังเกตกันไหมครับว่าตัวเลขเหล่านี้มาจากไหนนะครับผม IP หกสิบเจ็ด IP หกสิบแปด หรือกับสมาร์ทโฟนที่เราจะเห็นบ่อยก็คือ IP หกสิบเจ็ด IP หกสิบแปด IP ห้าสิบสาม หรือกับหูฟัง IPX สี่ มันคืออะไรครับ มันคือการกันน้ำโอเค ทุกคนรู้กันดีครับ แต่ถ้าเจอคำถามนี้เข้าไปล่ะ IP หก กับ IPX สี่ อะไรดีกว่ากัน สงสัยใช่ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันเลย ต้องบอกว่า ip rating เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลที่เขาส่งไปตรวจสอบ แล้วก็จะได้ตัวเลขมานะครับผมก่อนอื่นต้องมาเล่าให้ฟังกันก่อนนะครับคำว่า I ตัวแรกนะครับ ย่อมาจากคำว่า ingress ฮะส่วนคำว่า P ตัวที่สองครับย่อมาจาก protection นะครับผมซึ่งแปลว่าการป้องกันการเข้า หรือว่าการปกป้องการเข้าอะไรประมาณนั้นนั่นเอง แล้วตัวเลขมาตรฐานเหล่านี้นะครับเขาจะถูกส่งไปตรวจสอบ แล้วก็มาเป็นตัวเลขอีกทีหนึ่งว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่ส่งไปตรวจสอบเนี่ยมีมาตรฐานการกันระดับที่เท่าไหร่นั่นเอง โดยที่ผมจะแบ่งออกเป็นง่ายๆเลยนะ คือตัวเลขหลักแรกนะครับที่เป็นหลักสิบนะครับก็จะหมายถึงการกันของแข็ง ถ้าเป็นหลักหน่วยก็จะหมายถึงการป้องกันของเหลวนะครับมันจะมีเลขหน้าเลขหลัง ตอนนี้ผมต้องบอกว่ามาตรฐาน ip rating เนี่ยมีหลากหลายแล้วก็มากมายมากๆครับตั้งแต่ระดับ หนึ่ง ถึงระดับ หก ส่วนตัวของการกันน้ำก็จะมีตั้งแต่ระดับ หนึ่ง ถึงระดับ แปด กันเลยทีเดียว แล้วก็จะเลื่อนไปเป็นพวก เอ ที เอ็ม อะไรอย่างนั้น อันนี้เราไม่พูดกันเนาะ อันนี้เรามาพูดถึง ip rating กันก่อนนะครับผม ซึ่ง ip rating เนี่ยต้องบอกว่า IP หลัก สิบ นะ จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งถึงหก นะครับผม จะบอกว่า หนึ่งถึงหก เนี่ยก็จะกันของแข็งที่จะเข้าไปทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยได้ตั้งแต่เลขหนึ่งหมายถึงของชิ้นใหญ่ ไล่จนไปถึงของชิ้นเล็กๆ จนไปถึงขนาดฝุ่นอนุภาคเล็กๆนะครับผม อย่างตัวอย่างเช่น IP หนึ่ง ใช่ไหมฮะ IP หนึ่ง ที่เป็นหลักสิบเนี่ยหนึ่งตัวเดียวเนี่ยเขาหมายถึงการป้องกันของแข็งระดับ ห้าสิบ มิลขึ้นไป ถ้าเป็น IP สอง ก็จะอยู่ที่ สิบสอง มิล ส่วน IP หก จะป้องกันถึงฝุ่นละอองครับ เป็นฝุ่นละอองหรือว่าสารเคมีอันตรายที่จะเข้าไปกัดกร่อนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ ซึ่งตัวเลขยิ่งมากก็ยิ่งป้องกันอนุภาคเล็กๆได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วถ้าเรามองเลขหลักหน่วยล่ะ เลขหลังที่เป็นเลขหลักหน่วยนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด กันเลยทีเดียวนะ ณ ตอนนี้มันก็คือการป้องกันของเหลวที่จะแทรกซึมเข้าไปทำลายแผงวงจรอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราภายในตัวเครื่องโทรศัพท์ หรือว่าตัวหูฟังต่างๆที่เราใช้งานนั่นเอง อ่ะ ลองไล่ดูนะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งเป็นต้นไปก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม ถ้าระดับหนึ่งก็คือจะป้องกันการหยดน้ำหรือว่าน้ำกระชอกเล็กๆน้อยๆละอองละอองฝอยนิดนึงอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะฮะ ไล่จนไปถึงระดับแปด ที่ป้องกันการแช่น้ำลึกถึงหนึ่งเมตรแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียว แปลว่าระดับแปดนี้สามารถจมน้ำแล้วก็ว่ายน้ำได้กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วทุกคนล่ะครับพอจะเห็นภาพหรือยังพอจะเข้าใจหรือยังว่าเลขหน้าทำอะไรและเลขหลังทำอะไร เลขหลักสิบทำอะไร เลขหลักหน่วยทำอะไร แล้วจะเกิดข้อสงสัยอีกใช่ไหมว่าแล้ว IPX ล่ะคืออะไร จริงๆแล้ว IPX ฮะ IPX ก็เหมือน IP ทั่วไปเนี่ยแต่ว่า X ที่นำหน้ามาครับเขาใช้แทนตัวเลขหลักสิบที่หายไปนั่นเองทำไมตัวเลขหลักสิบถึงหายไปนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งไปตรวจสอบ IP หกเจ็ด IP หกแปด เนี่ยมันมีสองเลขใช่ไหมการที่มีเลขทั้งสองเลขเนี่ยแปลว่าเขาต้องส่งตรวจสอบสองมาตรฐานด้วยกันก็คือมาตรฐานการกันฝุ่นอีกอย่างหนึ่งคือมาตรฐานการกันน้ำเห็นไหมพอจะเข้าใจเห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัว X จึงมาแทนที่สิ่งที่ไม่ได้ตรวจสอบซึ่งมันอาจจะกันหรือไม่กันก็ได้แต่ว่าแต่ละแบรนด์ก็จะเคลมมาไม่เหมือนกันทุกคนอาจจะสับสนนะครับว่าบางแบรนด์บอกว่ากันฝุ่นกันน้ำระดับ IPX สี่ อ่ะงงไหมกันฝุ่นกันน้ำระดับ IPX สี่ แต่จริงๆแล้วตัว X อะครับเขาไม่ได้ส่งไปตรวจสอบนะเขาแค่เคลมมาเฉยๆว่าอาจจะกันหรือไม่กันก็ได้แต่ที่แน่ๆคุณสบายใจได้เลยครับว่า IPX สี่ กันน้ำกระเซ็นแน่นอนแล้วกันจากรอบทิศทางด้วยตามสเปคของ IPX สี่ นั่นเองพอจะเห็นภาพกันหรือยังครับทุกคนว่า IPX สี่ กับ IP หก อะไรดีกว่ากันซึ่ง IP หก เราไม่มีตัวเลขหลักหน่วยเห็นไหม IPX สี่ เราไม่มีตัวเลขหลักสิบ ซึ่ง X มาแทนตัวเลขหลักสิบแปลว่าถ้าคุณจะเลือกอุปกรณ์สักหนึ่งชนิดคุณจะเลือกอะไรครับระหว่างการกันน้ำหรือการกันฝุ่นพอจะได้คำตอบไหมครับว่าอะไรที่มันเดียวกันจริงๆแล้วมันไม่ไม่มีคำตอบที่ตายตัวครับมันอยู่ที่ว่าการใช้งานบางคนเขาอยู่ในสถานที่ที่มีโรงงานหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆที่มีฝุ่นควันมลพิษมากมายเขาอาจจะดูเรื่องของ IP rate ที่เป็นตัวของหลักสิบเป็นหลักก็ได้ส่วน IP rate ที่เป็นหลักหน่วยเนี่ยอาจจะใช้บางสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นฝนตกอะไรอย่างเงี้ยฝุ่นต่างๆเนี่ยเรายังพอที่พอที่จะแบบทำความสะอาดเช็ดหรือว่าดูดได้เนาะเราก็แนะนำเป็นตัวของ IPX สี่ ก็ได้ครับผมพวก IPX เจ็ด IPX แปด เนี่ยก็โอเคนะแต่ถ้ามันมีสองตัวเลขมารวมกันเงี้ยผมก็ว่ามันก็ย่อมดียิ่งกว่าเช่น IP หกสิบแปด ซึ่ง IP หกสิบแปด มันก็ดีตรงที่ว่าโอเคมันมีทั้งมาตรฐานการกันฝุ่นมันมีทั้งมาตรฐานการกันน้ำเพราะฉะนั้นไม่ต้องสับสนครับ IPX ตัว X จะมาแทนที่ของหลักสิบที่หายไปนั่นเองที่เขาไม่ได้ส่งไปตรวจสอบมาตรฐานการกันฝุ่นมานั่นเองเขาก็เลยใช้เป็นตัว X แทนนั่นเองครับผมแค่นี้ครับเข้าใจง่ายๆสำหรับ ip rating เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสาระดีๆแบบนี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ผมพอจะสรุปให้ฟังได้ที่เป็นความรู้เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกในคลิปถัดๆไปนะส่วนคลิปมือถือก็เดี๋ยวจะอาจจะรีวิวตัว เอส ยี่สิบสอง Plus นะครับที่ผมใช้งานอยู่ณตอนนี้เร็วๆนี้นะครับผมก็รอติดตามกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม